สวัสดีชาวลัคนาราศีพฤษภทุกทุกท่านนะครับ คลิปนี้ครูพีพยากรณ์ใช่แล้วก็จะมาพยากรณ์ดวงชะตาเนาะประจำเดือนมิถุนายนนะครับ ให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยได้รับชมรับฟังกันว่าเรื่องราวต่างๆของตัวเองเนี่ยจะมีความเป็นไปอย่างไรบ้างนะครับในเดือนนี้ ซึ่งเดือนนี้ก็เรียกว่ามีดาวยกย้ายหลายดวงด้วยกันเนาะนะครับ ตรงเนี้ยจะมีเรื่องความเป็นไปอย่างไรบ้างกับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ ซึ่ง ดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยก็คือดาวพระศุกร์นะครับ เรียกว่า ตั้งแต่ช่วงต้นเดือนเลยเนาะก็อยู่ใน ราศีเมษนะครับ อยู่ หลังลัคนาอยู่ในเรือนวินาศของของลัคนานะครับ ตรงเนี้ยก็ทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยมีเรื่องราวที่ค่อนข้างจะมีความเก็บตัวเนาะ มีเรื่องราวที่จะพบเจอกับสิ่งที่ เรียกว่ามีปัญหานะครับต้องแก้ไขเกิดขึ้นอย่างไม่ทันจะคาดคิดสักเท่าไหร่ เป็นจังหวะที่ไม่ค่อยจะดีกับดวงชะตาสักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะครับ แล้วดาวประจำตัวเองก็เรียกว่ามีตำแหน่งเป็นปะด้วยยิ่งมีความอ่อนแอ แล้วก็อยู่ในเรือนวินาศของลัคนาด้วยนะครับ พอดาวประจำตัวเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูเนี่ยมันมีเรื่องราวที่ทำให้ชาวลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยช่วงนี้มีเรื่องที่จะต้องมีการ เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับ บางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นกับดวงชะตานะครับมีเรื่องราวที่จะต้องอาจจะมีปัญหาเกี่ยวเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ มีการปรับเปลี่ยนมีการโยกย้ายเกิดขึ้นได้นะครับ มีเรื่องที่จะต้องพบเจอกับเกี่ยวเรื่องของค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นอย่างกระทันหันนะครับ แล้วก็เรื่องราวที่จะต้อง มีการแสวงหาความก้าวหน้า มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นได้ในดวงชะตานะครับ จะเรียกว่า ค่อนข้างจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงในช่วงเดือนนี้นะครับ แต่ว่าก็ยังมี บางสิ่งบางอย่างนะครับ ที่เรียกว่า ให้คุณกับดวงชะตาอยู่ โดยเฉพาะดาวพระพฤหัสซึ่งได้ตำแหน่งเกษตรในราศีมีนนะ เป็นเกษตรในเรือนของลาภะด้วยคือเรื่องของความสำเร็จนะครับ ยังเกื้อหนุนสิ่งต่างๆให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภได้ แต่ว่า ด้วยความที่ดาวประจำตัวเองเนี่ยอยู่ตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ การทำอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับ ก็เรียกว่าจะทำได้ก็เรียกว่าทำเหนื่อยมากก็จะเสมอตัวนะครับ แต่ถ้าไม่ทำเลยเนี่ยมันจะ มีเรื่องราวที่ทำให้เกิดปัญหาคาราคาซังตามมานะครับ ตรงนี้ครูพีแนะนำแล้วกันนะ ยังไงก็สู้ๆนะครับ อดทน แล้วก็เดี๋ยวเรื่องราวต่างๆเนี่ยมันจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีเนาะ แต่ว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยหรือต่อเนื่องมาตั้งแต่เดือนที่ผ่านมานะครับเนี่ยเรียกว่าดาวประจำตัวได้ตำแหน่งที่ไม่ค่อยจะดีด้วย อาจจะมีเรื่องราวแหละที่ไม่ค่อยจะมั่นคงนะครับ ตรงนี้ แต่ว่าหลังจากวันที่ สิบเก้า มิถุนายนเนี่ยดาวประจำตัวมีการยกย้ายเนาะ ยกย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเองทับลัคนาและตำแหน่งเกษตรด้วยก็เรียกว่าทีนี้แหละเรื่องราวต่างๆปัญหาต่างๆนะครับจะคลี่คลายไปในทางที่ดีขึ้นมีความมั่นคงมากขึ้นนะครับมั่นคงอะไรได้บ้างนะอ้าวมั่นคงก็ทั้งเรื่อง หน้าที่ต่างๆเรื่องเงินเรื่องรายได้ต่างๆนะครับเรียกว่าจะอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับดีแน่ๆนะตรงนี้ยังไงครูพีบอกให้เป็นไว้เป็นกำลังใจก่อนกันแล้วกันแล้วยังไงก็ฟังครูพีพยากรณ์ให้จบคลิปแล้วกันนะครับจะได้ รู้แนวทางในการดำเนินชีวิตของตัวเองว่าจะมีความเป็นไปอย่างไรบ้างนะครับถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเรามาเจาะลึกเป็นเรื่องๆไปเลยว่าแต่ละเรื่องเนี่ย มีความเป็นไปอย่างไรบ้างเรื่องแรกเลยเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน นะครับดาวการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภเองก็คือดาวพระพุธนะครับดาวพระพุธเองเนี่ยเรียกว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยก็ อยู่ใน ราศีเมษนะครับตรงนี้เรียกว่าอยู่หลัง ลัคนาการเงินก็เรียกว่ามีการแสวงหาเงินมาเนี่ยได้เงินมาแบบไม่ค่อยจะเปิดเผยทักไหร่สักเท่าไหร่นะครับหรือว่าชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนเนี่ยจะมีเรื่องของการเก็บเงินนะซ่อนเงินแอบเงินเอาไว้อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่าเท่าที่จากตำแหน่งที่ครูพีมองเนี่ยดาวการเงินเองเนี่ยดันไปอยู่กับ ดาวมฤตยูเนาะส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็ไปอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ด้วยซึ่งดาวพระศุกร์เองเนี่ยเป็นเกษตรสองเรือนเป็น ดาวเจ้าเรือนอริด้วยก็คือปัญหาอุปสรรคหรือหนี้สินต่างๆเนี่ย เงินเนี่ยน่าจะมีเรื่องราวที่จะต้องมีการจ่ายออกไปเพื่อชำระหนี้สินต่างๆเรียกว่าเก็บเงินไม่อยู่นะเงินรั่วเงินอยู่หลังลักนะครับตรงเนี้ยนะครับแล้วก็ดาวการเงินเองเนี่ยไปอยู่ร่วมกับดาว พระราหูด้วยส่วนหนึ่งก็จะต้องมีเรื่องที่ จะต้องใช้จ่ายนะเกิดขึ้นเกี่ยวกับเรื่องของอาจจะเป็นหน้าที่การงานการปรับเปลี่ยนการลงทุนบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้กับชาวลัคนาราศีพฤษภนะในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับแต่ว่าหลังจากวันที่เจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยนะครับเรียกว่าดาวการเงินดาวพุธเองมีการยกย้ายเนาะเข้ามาสู่ราศีพฤษภเนาะทับลัคนาเอาเงินทับรักก็เรียกว่าเงินก็ต้องถึงตัวเนาะตรงนี้นะเงินจะมาถึงตัวนะช่วงที่ยกย้ายมาเนี่ยก็จะยกย้ายมา ทับลัคนาเนี่ยแล้วก็จะอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์ด้วยนะครับตรงนี้ พอทับลัคเนี่ยนะครับเรียกว่าเงินจะมาถึงตัวและส่วนหนึ่งแต่ว่าดาวประจำตัวเองอาจจะอยู่ในเรือนวินาศอยู่ก็แต่ว่าก็จะเป็นเกณฑ์ที่ทำให้ชาวลัคนาราศี พฤษภเองเนี่ยมีโอกาสที่จะ ได้เงินเงินทองทองเนี่ยเข้ามานะครับตรงนี้ เรื่องราวคร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะแต่ว่าเดี๋ยวครูพีจะเจาะลึกเป็นเรื่องๆไปเลยก็แล้วกันเนาะเรื่องการเงินเลยเนี่ย เด่นๆชัดๆเลยนะพอการเงินอยู่ทับลักแล้วเนี่ยหลังจากวันที่ เจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยเรียกว่าการเงินอยู่ร่วมกับดาวพระอาทิตย์นะครับดาวพระอาทิตย์ก็เป็นดาวเกี่ยวกับเรื่องของพันธุ พันธุก็เรื่องของการนำเงินนะไปซื้อทรัพย์สินสิ่งของนะมีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในเดือนมิถุนายนเนี่ยน่าจะได้จับจ่ายเนาะซื้อของที่ตัวเองอยากได้นะเป็นทรัพย์สินอาจจะเป็น รถสักคันหนึ่งนะเป็นอะไรที่มันจับต้องได้นะซื้อบ้าน ซื้อรถซื้อที่ดิน นะครับตรงนี้เกิดขึ้นได้ในดวงชะตาในช่วง หลังจากวันที่เจ็ดมิถุนายนเป็นต้นไปนะครับแต่ว่าดาวการเงินเองก็จะมีการยกย้ายอีกทีหนึ่งในช่วงปลายเดือนคือวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนนะครับ ดาวการเงินพอยกย้ายเนี่ยก็ยกย้ายเข้าเรือนการเงินของตัวเองนะครับตำแหน่งเกษตรด้วยนะพระอาทิตย์ก็ตามมาอีกนะ ตรงนี้ เป็นยังไงล่ะพระพุธอยู่กับพระอาทิตย์อีกแล้วนะแล้วการเงินเป็นเกษตรด้วยมีความมั่นคงเกิดขึ้น นะเกิดขึ้นอยู่ร่วมกับเรือนดาวเจ้าเรือนพันธุนะครับตอกย้ำเรื่องของเงินและ มีแนวโน้มที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะมีเงินนะมีรายได้จากการ ให้เช่าทรัพย์สิน นะครับตรงเนี้ยให้เช่าทรัพย์สินหรือมีการนำทรัพย์สินเนี่ยไปหมุนเวียนนะ แปลเรียกว่าแปลสินทรัพย์นะเป็นเงินกลับมานะครับตรงนี้ทำให้เรียกว่าสภาวะการเงินของชาวลัคนาราศีพฤษภเองในช่วงเนี้ยนะครับหลังจากวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยการเงินก็จะมีความคล่องตัวนะครับตรงนี้เรียกว่าทรัพย์สินก็จะนำเรื่องของเงินทองมาให้นะครับ ชาวลัคนาราศีพฤษภบางคนเนี่ยที่เรียกว่านำทรัพย์สินไปลงทุนนะอาจจะนำไปลงทุนใน เรื่องของหลักทรัพย์ประเภทไหนก็แล้วแต่เนาะตลาดหลักทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือเป็นการนำไป หมุนเวียนนะครับ ตรงเนี้ยสามารถที่จะนำสร้างรายได้ได้หรือการปล่อยให้เช่าทรัพย์สินนะครับตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้นะครับการทำสัญญาต่างๆทำให้มีเรื่องของการเงินเนี่ยเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภเองแต่สำหรับคนก็มีโอกาสที่จะได้เงินจากการทำนะจากการทำกิจกรรมหรือบางสิ่งบางอย่างร่วมกับเครือญาติของตัวเองหรือทำอะไรก็แล้วแต่ซึ่งเป็น โปรเจกต์นะครับใหม่ๆนะครับเป็นอะไรที่ประเภทที่ว่าทำเป็นจ็อบๆแล้วจบไปเนี่ยในช่วงเนี้ยอยู่กับบ้านของตัวเองนะครับสามารถที่นำเรื่องของเงินเงินทองเนี่ยเข้ามาให้กับชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยในช่วงเนี้ยหลังจากวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยได้เป็นอย่างดีนะครับตรงนี้ ต่อไปเกี่ยวกับเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภเองนะครับดาวการงานเองเนี่ยของชาวลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยก็คือดาวพระราหูนะครับ ดาวพระราหูเองก็เรียกว่าอยู่ในราศีเมษเนาะตรงนี้แล้วก็อยู่หลังลัคนาของ ชาวลัคนาราศีพฤษภด้วยนะครับก็เรียกว่าพอพระราหูอยู่ในราศีเมษเนี่ย มี เกณฑ์มีแนวโน้มที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะทำงานอยู่ เบื้องหลังซะเป็นส่วนใหญ่นะครับคอย support นะอยู่เบื้องหลัง นะครับไม่เปิดเผยหรือจะทำงานที่ประเภทว่า จะต้องมีการ สื่อสารนะติดต่อเจรจาสื่อสารกับคนต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยเกิดขึ้นได้ในดวงชะตานะครับแล้วก็ดาวพระราหูดาวการงานเองเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูด้วย มีเกณฑ์ที่ชาวลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยออกจากงานเปลี่ยนแปลงงานโยกย้ายงานเนี่ยเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ดาวการงานเองเนี่ยอยู่ร่วมกับดาวพระศุกร์ด้วยนะหลักๆเนี่ยเกือบเกือบจะตลอดเกือบตลอดทั้งเดือนนะครับตรงเนี้ยดาวพระศุกร์เองก็เป็นดาวประจำตัวทำให้เรื่องของงานเนี่ย ชาวลัคนา ราศีพฤษภเองเนี่ย จะทำงานด้วยความสนุกนะสนุกสนานคึกคะนองเนี่ยเกิดขึ้นได้เลยแต่ว่าครูพีก็ต้องเตือนว่าให้คอยระมัดระวังนิดนึงอาจจะเกิดความผิดพลาดได้นะด้วยความที่ดาวประจำตัวอยู่ร่วมกับดาวพระราหูเนี่ยก็จะมีเรื่องของความ ทำงานที่เรียกว่าอาจจะ สนุกมากจนเกินไปนะครับมีความหลงผิดในบางสิ่งบางอย่างจนเกินไปนะมืดตามัวนะตรงนี้ต้องระวังนิดนึงจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้ยังไงก็ใช้ความละเอียดรอบคอบนิดนึงนะครับเพราะดาวศุกร์เองเป็นดาวเจ้าเรือนอริด้วยส่วนหนึ่งอาจจะทำเรื่องของปัญหา เข้ามาถึงชาวลัคนาราศีพฤษภได้ความผิดพลาดของการทำงานยังไงใช้ความรอบคอบนิดนึงในช่วงนี้ประเภทงานที่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของการ ทำสัญญาเรื่องของการเจรจาตกลงคุยอย่างหนึ่งพอถึงเวลาที่ต้องทำแล้วมันจะเปลี่ยนเป็นไปอีกอย่างหนึ่งนะครับตรงนี้ครูพีก็ฝากเอาไว้นะครับในช่วงนี้อาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับของชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะเรื่องของสุขภาพของชาวลัคนาราศีพฤษภเองในช่วงเดือน มิถุนายนนี้นะครับเรียกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ มีโอกาสนะอาจจะเจ็บไข้ได้ป่วยอย่างกระทันหันโดยที่ตัวเองก็ไม่คาดคิดว่าจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นได้นะครับยังไงก็ระมัดระวังนะนิดนึงนะครับเรื่องของ การป่วยไม่สบายนะแต่ว่าเกณฑ์อุบัติเหตุเนี่ยครูพีก็มองว่ายังไม่มีตำแหน่งดาวที่จะ มีเรื่องราวของอุบัติเหตุหนักๆเนี่ยเกิดขึ้นได้แต่จะอาจจะมีเรื่องของการป่วยนะป่วยทางความคิด ทางความคิดเรื่องการคิดมากนะครับ เรื่องของการ ฟุ้งซ่านนะครับตรงนี้ก็ฝากเตือนเรื่องของความคิดไว้นิดนึงนะอาจจะทำให้เกิดปัญหาเรื่องของไมเกรนเกิดขึ้นได้นะครับกับชาวลัคนาราศีพฤษภนะครับในช่วงตลอดเดือน มิถุนายนนี้นะครับตรงนี้ เรื่องต่อมาเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคนรักคู่ครองของชาวลัคนาราศีพฤษภเองเรียกว่าดาวคนรักคู่ครองก็คือดาวพระอังคารนะครับในช่วง ต้นต้นเดือนเลยเนี่ยนะครับ พระอังคารเองก็อยู่ใน ราศีมีนเนาะ อยู่ในเรือนลาภะของลัคนา พอดาวคนรักคู่ครองอยู่ในเรือนของลาภะเนี่ยก็เรียกว่า จะมีความรักที่ดีนะครับมีความรักที่มีความราบรื่นเนี่ยแน่ๆนะมีเกณฑ์ที่เรียกว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยดาวคนรักคู่ครองอยู่ร่วมกับดาวพระพฤหัสด้วยตอกย้ำเรื่องของความสำเร็จนะครับคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยก็จะมีความรักที่มีความราบรื่นดีนะมีความสุขแฮปปี้ดีมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลนะไปต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยร่วมกันนะคนที่มีคู่มีครอบครัวอยู่แล้วนะครับ เรียกว่าความรักอยู่ในจังหวะที่ดีของดวงชะตาอะไรดีไม่ดีก็แล้วแต่เนี่ยความรักดีนะครับในเดือนนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภเองแล้วก็หลังจากวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเนี่ยดาวคนรักคู่ครองเนี่ยจะมีการยกย้ายนะยกย้ายเข้า สู่ราศีเมษนะครับ อยู่ในเรือนวินาศของลัคนานะแต่ว่าได้ตำแหน่งเป็นเกษตรนะในเรือนของตัวเองเกษตรในเรือนวินาศก็คนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยจะเรียกว่าความรักเนี่ยก็จะมีความมั่นคงแหละส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่ามีเกณฑ์ที่นะคนรักคู่ครองเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวที่จะต้องมีการเดินทางนะเดินทางไกลอาจจะต้องห่างกันสักระยะหนึ่งมีเรื่องราวที่จะต้องไป แก้ไขปัญหาต่างๆเรื่องของงานอาจจะงานมีข้อผิดพลาดแล้วจะต้องมีการเดินทางอาจจะต้องมีการห่างกันแต่ยังเป็นความรักที่เรียกว่ายังมีความมั่นคงอยู่นะมีเกณฑ์ที่อาจจะได้ทำการงานที่จะต้องไปแก้ไขร่วมกันก็มีความเป็นไปได้เช่นกันนะของคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเรียกว่าความรักก็ยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะเท่าที่จากตำแหน่งดาวที่ครูพี มองเห็นอยู่นะครับตรงนี้ของชาวลัคนาราศีพฤษภจังหวะชีวิตในช่วงนี้เนี่ยอาจจะมีขึ้นขึ้นลงลงนะด้วยความที่ดาวเนี่ยจะอยู่ตำแหน่งที่ เป็นเกษตรบ้างเป็นปักบ้างเนี่ยสับกันไปในช่วงช่วงนี้นะครับยังไงก็ติดตามรับฟังเรื่องคำพยากรณ์เป็นรายๆเดือนไปเนี่ยอย่างใกล้ชิดนะติดตามครูพีไว้แล้วกันนะครับตรงนี้ส่วนคนที่เป็นคนโสดนะครับคนโสดเนี่ยเรียกว่าในช่วงต้นเดือนเลยเนี่ยไปจนถึงวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มิถุนายนเนี่ยความรักเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างจะ มีความสำเร็จนะมีความราบรื่นที่ดีนะได้พบเจอกับความรักที่ตัวเองเนี่ย คาดหวังมานานแล้วนะครับก็เรียกว่าความรักเนี่ยได้พบเจอกันในช่วงที่ ผ่านมาแล้วตั้งแต่ช่วงเดือนที่ผ่านมานะหรือใครยังไม่เจออาจจะเจอในช่วงเดือนนี้ก็ได้นะอาจจะเป็นความรักที่เกิดจากคนต่างถิ่นต่างแดนเนี่ยเกิดขึ้นได้นะต่างเชื้อชาติต่างศาสนาก็มีความเป็นได้เป็นไปได้เหมือนกันนะครับตรงนี้เนี่ย นะครับอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างเนี่ยมาดลใจให้ได้เจอได้เจอกันแล้วก็ถูกอกถูกใจกันแบบเรียกว่า รักมั่นคงนะรักปักใจตรงเนี้ยคนลัคนาราศีพฤษภเนี่ยจะคนโสดจะเจอรักแบบที่ว่ารักปักใจนะโอ้โหเจอปุ๊บรักปั๊บชอบปั๊บอะไรอย่างเงี้ยนะครับในช่วงเดือนมิถุนายนนี้นะครับแล้วก็หลังจากวันที่ยี่สิบหกมิถุนายนเป็นต้นไปเนี่ยเรียกว่า พอความรักเนี่ยเป็นเกษตรหลังลัคนาเนี่ยแล้วอยู่ในเรือนวินาศด้วยเนี่ยนะครับตรงเนี้ยก็จะอาจจะมีเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างนะชาวลัคนาราศีพฤษภนะมีการกระทำบางอย่างเนี่ยที่ปิดปิดบังๆซ่อนเร้นเนี่ยไปแอบทำกิจกรรมบางสิ่งบางอย่างเนี่ย ร่วมกันตรงเนี้ยก็ยังไงก็ระมัดระวังไว้สักนิดนึงนะการปิดบังซ่อนเร้นก็เป็นเรื่องส่วนตัวนะครับตรงนี้แต่ว่าระวังความผิดพลาดนะบางสิ่งบางอย่างนะถ้าเป็นคนที่เรารัก อ่าก็ดีนะสำหรับคนโสดนะคนที่เรารักก็ดีแต่ถ้าเกิดเราไป พบเจอคนรักซึ่งเขาเป็นคนที่ อาจจะมีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยตรงนี้เราไปปิดบังไปแอบคบหาสมาคมกันตรงนี้คุณพีต้องฝากเตือนระวังไว้นะครับจะมีปัญหาตามมาเพราะว่ามีเกณฑ์เนาะมีเกณฑ์ที่จะได้พบเจอคนที่มีพันธะอยู่แล้วนะคนโสดต้องระวังนิดนึงนะครับตรงนี้ ส่วนคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเนี่ยคุณพีต้องฝากเตือนเรื่องนึงคืออาจจะ ความรักดีจริงแต่ต้องระมัดระวังอาจจะมีมือที่สามเนี่ยสอดแทรกเข้ามานะครับตรงนี้อาจจะทำให้มีเกิดเรื่องของความหวั่นไหวเกิดขึ้นได้บ้างนะแล้วก็พอสอดแทรกเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันจะสร้างปัญหาให้เกิดกับครอบครัวของชาวลัคนาราศีพฤษภได้แล้วอย่างพอดาวเรื่องคนรักคู่ครองมีการยกย้ายอีกทีหนึ่งเนี่ยมันก็จะมีปัญหาที่มันอาจจะเคลียร์กันยากนะเลิกคงไม่เลิกอะแต่ว่ามันจะเกิดความอึดอัดเกิดความ หึงหวงเกิดขึ้นได้กับชาวลัคนาราศีพฤษภเรื่องราวตรงนี้ยังไงติดตามในคำพยากรณ์ของเดือนถัดไปแล้วกันเนาะเพราะว่าพอดาวยกย้ายเนี่ยอยู่เรื่องราวมันจะเปลี่ยนเนี่ยแต่ว่าครูพีให้เป็นแนวทางนะเป็นเหมือนไกด์ไลน์ชีวิตว่าให้ รับฟังแล้วก็ใช้สติในการพิจารณาเรื่องราวต่างๆเอานะครับว่า ถ้าเกิดขึ้นเราจะต้องทำตัวยังไงนะครับตรงนี้ถ้าไม่เกิดขึ้นก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีของชีวิตก็แล้วกันนะครับแล้วก็ติดตามครูพีไว้เดี๋ยวช่วงต่อไปครูพีจะ นำเรื่องความรู้ต่างๆในการ อาจจะดู ดวงตัวเองคร่าวๆว่าปีนี้เนี่ยจะดีหรือไม่ดียังไงเป็นเกร็ดความรู้ง่ายๆที่สามารถ ดูเองได้นะครับตรงนี้ครูพีจะนำมาเสนอให้ยังไงก็ถ้าชอบคำพยากรณ์ของครูพีก็กดไลค์ครูพีหน่อยนะครับแล้วก็อย่าลืมนะกด subscribe นะกดติดตามครูพีเอาไว้เดี๋ยวครูพีจะเริ่มอัปเดตเรื่องราวต่างๆความรู้ต่างๆเนี่ยให้ได้รับชมรับฟังกันนะครับตรงนี้นะครับขอบคุณนะครับที่รับชมรับฟังมาถึงณตอนนี้สวัสดีครับ